ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Nokia Max สี่ห้าหกนะครับ วันนี้มาเล่น Minecraft สองพันยี่สิบกับเพื่อนนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย ไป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 แน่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 ทำอะไร
เออเอออยู่ทางนี้ นี่คือสิ่ง นี่คือที่ที่เอาเอาดาบให้ไง
อ๋อ
แต่ข้างบนนี้ก็คือที่ทำงาน
ที่ทำงาน
ทำงาน
ทำงานอะไร
ทำงานโดดตึกตาย
โอ้โหโคตรเกินอะ <laughs> โคตรเกินเลยอะ
ไม่ตายเนี่ยแค่เลือดเหลือหนึ่งหลอด
ใครจะไปลงไหม
แต่ไม่ต้องห่วงเลือดช่วงนี้เลือดเพิ่มอยู่
ให้นางกุดปุ่นอย่างเงี้ยโบ
อืม จะมีงานทำได้เวลาพักแล้ว
โคตรไว
แกได้เวลาพัก
เอาจริงดิตกลงจะให้ทำอะไรกันแน่เนี่ย
แล้ว
บีบาราบาราบู
ให้ให้เฝ้าบนนั้นนั่นแหละ
บีราบาราบูโอเค แต่มันยัง พี่จะเป็นกะกลางคืนนะ
สวัสดีครับผมเจแปโต
โอเค นี่คือ
ว่าจะหนงานน้ำชัด
คือเกียไม่นี่ก่อน
หืม ตกน้ำตกน้ำ
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
Help me help me help
อ่ะเอาไปนี่คือแค่จ้างไก่สองตัว
โอเคโอเค
แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งเอาไป
มันโบ
จ่ายปวดไปจ้ะ เป็นยามให้ด้วย
โอเค จะเป็นกะกลางคืนนะ
ใช่
เพราะกะกลางวันนั่นก็คือ Iron Golem
ใช่กลางคืนนั้นก็คือ
เกม Minecraft นี้ยังไม่มี name tag ใช่ปะ
ใช่ อะไรนะอ๋ออะไรนะของแท้เออ ของแท้
Minecraft ช้างก็มีนะ name tag
ใช่
โอเคนะผม ระหว่างนี้ก็
เจออะไร
จะไปตัดไม้นะครับ เออ นั่นแหละ แตกไปซะ
ดีอะไรอ่ะ
Iron Golem
โอ้เกิน
โคตร Iron Golem อะ โคตร Iron Golem เลย
เหมือนเหมือนที่เราพูดตอนนั้นโคตรเกมเลโก้อะ
อืม
ตึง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  ตึงตึงตึง
โอเคครับ ครับ อันนี้เลย
ลองเจอผีแม่ชีด้วย
บ้าน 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 บ้านเองมีโต๊ะคราฟอยู่ใช่ไหม
บัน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 
ใช่
โอเคนะครับผม
บัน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 
ทำสะพานได้ไหม
ทำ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 สปัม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 
จะทำจะทำสะพานทำไม
จะได้ต่อไปเกาะอื่นไง ทำเป้า ทำเป้า
อย่าเพิ่งทำเป็น
โอเค
เออใช่ไปมันมีเวลาพักแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวนั้นหนูเล่น
พักก่อนพักก่อนตอนเช้าพักได้
เอ้ย เล่นปุ่มอันนี้ดีกว่า
กากบาท
เฮ้ย อะอะ
กากบาทนะ
เออ หลุดหลุดกดเผลอกดออก อืม ใช่แล้ว เล่นปุ่มกากบาท เฮ้ย แมงมุมเองมานี่ ตายซะ เรียบร้อยฮะ ติดสถานะอะไรแล้วก็ไม่รู้
ไหน
เป็นของฉันก็ต้อง
ไหนสถานะอะไร
ไม่รู้ มันติดเรียบร้อยมันตายน่ะ น่ะ เห็นควันออกไหม
มันติดสถานะสโลว์
นี่สถานะ Band of Asopod
ติดสถานะอะไร
ไม่รู้อะ นี่กากบาทแล้วบีบาราบาดูบาราบาดู
ไม่แกเล่นกากบาท
บีบาราบาดูฮะ
ฮะ
เราได้ไปปลูกต้นไม้
ทำไมแกเล่นกากบาท
ถนัดแล้ว
คืนแล้วเนี่ย
ฮะ
ถนัดแล้ว
แล้วถนัดสองอย่างจบ
จริงโบ
อ้าวไม่เชื่อนะ
จริงโบไหนเล่นกงกากบาททุกวันนี้ ตอนที่ซอมบี้เนาะเดเดที่ไม่เดินที่ไม่โดนเนาะ
บีบาราบาดู
เนี่ยยังเล่นถนัดเลย
บาราบา
เวเจอร์
ลอง
ดู
หวัดดี
ตีกับ
บีบารา
หวัดดีมองหน้า
ลองเล่นของแท้ดูปุ่มกากบาทนี่
เออ
นี่ก็จะรู้สึกเนาะพี่แกเนาะ
เฮ้ยพี่เกียร์เป็นไงบ้าง
เออ
อันนี้ของของปลอมมันจะง่ายยุปุ่มกากบาท
อืมมองหน้า
มันไม่เหมือนของแท้เนาะพี่แกเนาะปุ่มกากบาท
โอ้ ไม่นะบล็อกหาย ไปหมดเลย
อืม
ช่างมันช่างมัน
นี่ได้ปลูกต้นไม้คืนเปล่า
เปิ้ลขอมือยิงไป
ไม่มาเอาไม้ในกล่อง
อืมอันนี้ได้เออเรื่องที่ฉันต้องการ
ได้ปลูกต้นไม้คืนเปล่า
ดาดาบีดา
ยังไม่ได้ตัดเลย
ดาบาบีดาบีดาบา
ถ้าตัดจะลืมปลูกคืนด้วย
โอเค โอ้ ชูการ์เคน
ชูการ์เครน เห็นเปล่า
เคย นี่ไง
เรากำลังสร้างสะพานแล้วสินะ แต่ยังไม่แต่ยังไม่เปิดตัวตอนนี้หรอก
เอ็งฝนตกบ่ พี่ไม่เห็นตกเลย
ค่ะ ก็แกเห็นมืดใกล้มืดยัง
ยัง
แต่ว่านี่ เพราะว่าฝนมันตกยังไงล่ะ
โอเคเหมือนจะมืดแล้ว
แล้ว
เหมือนจะมืดแล้วปะ
เกมบั๊ก ใช่แล้วก็สร้างสะพานไปกันเพื่ออะไรไม่รู้
โอเคนะฮะ จังหวะนี้ก็ทำการ ฟาร์มไม้ไปเลยอะ
ซอมบี้
โอเค หัวหน้าเรานั้นก็ทำการบอกเราไว้แล้วนะฮะว่า
คุณสะพานอยู่แถวบ้านเราไม่ใช่แล้ว
<laughs> เป็นกะกลางคืน เฝ้ามอนดูแลหมู่บ้าน จัดไป
อยากปิดไปอยากปิดไป อาปักมากดไว้
อ้าว
อาปัก
บอกหมด
วี วีเอาโมนาลาวีวีวี
อาปักกดนี่อาปักกดนี่อาปักกดนี่
เกิน เอาทำสะพานเลยเหรอ
เออ
ปีปาราปาราบู
มานอนกัน
นอนทำไม
หน่อยเองบอกว่าให้เฝ้าไง
เนาะ
เอ้ย
นอนก่อนก็ได้ รอให้ฝนหยุดตกก่อนค่อยทำงาน
<laughs> เนี่ยหยุดตกแล้วเนี่ย
หมายถึงของเรานะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ของพี่ไม่ตกพี่ก็ทำงานได้ตัว
อ่ะแล้วจะนอนได้ไง
เอ็งนอนเลย
แล้วแล้วพี่นิกจะเฝ้าได้ไงอะ
<laughs>
โอ้วิธีง่ายสุดก็คือ
โอ้โห
ปรับตลอด
เอาจริงดิ
เนี่ยปรับให้เป็นแบบนี้แล้วก็ออก แล้วก็ทำแบบนี้ต่อ
ปีปาราปาราบู ปีราปาราบูปีปาราโอเคมาแล้ว
เพียงเท่านี้ฝนก็จะหายไป อ่ะ
<laughs> หายไปแต่พี่แต่พี่ไม่หายนะ ไอ้ของพี่หายนะ เอาง่ายอ่ะมันหายตั้งแต่เข้ามาด้วยซ้ำ โอ้ย
โอวิสตินยัน
ทำไมฝนมันยังตกอยู่
โอเคนะฮะงานเสร็จแล้วไม่ต้องเฝ้าแล้ว
พอดีอาป้าสูซันตาบน
นอนซะ yes
พอดีอาป้าสูซันตาบนก็เลยยัง
วนตอนไหน
เอ็นนัสบินนั้นนั้น นี่คือก็เลย
โอ้คีเปอร์อ้าวเหม็น
คงน่าจะเฝ้า
ยิง
เสร็จแล้ว
งัดหัวคมๆอ่ะ งัดหัวคมๆอ่ะ
สร้างสะพานเสร็จแล้ว
ไม่ อัดตัว
สร้างกำแพงด้วย
ปีปาราปาราปู ปาราปาราปู
ตัดไม้ตรงนี้ออก
ปีปาราปารานั่นแหละแตกหนึ่งสวยพี่สวย
เกียร์ จะต้องตัดไม้ตรงนี้ออก อ่ะตัดไปหนึ่งบล็อกขโมยสวย
แล้วก็ไล่ฆ่าพี่นิก
เอาแต่ดาบพวกเราโหดเท่ากันเลยเลย
อืม แต่พี่แพ้ฮะรู้ไหมทำไม
ทำไม
ชุดเกราะพี่ไม่ได้ enchant ตัว
เอ้า
เอาปักท็อตทำไม
เข้าใจมีสิทธิชนะถ้าแกอยู่ไกล ต่อให้อาปักมีธนูก็ตามเผื่อมันยิงไม่แม่น
พี่ก็มีธนูตัว
เอ๊ะ
เอ้ยเออลองโคลินนี้เท่
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆถ้าถ้า iron golem สามารถตีพวกเราได้รู้ไหมว่าทำยังไง
ต่อบล็อกตีมันไปนานแล้ว
ใช่
มันจะได้สนุก
ไหนของคอย
พัมกินพาย
คืออะไรอ๋อ
พายฟักทองไง ว้าวเจอหมู
นี่
ปีปาดาปาดาปู ปาดาปาดาปู
โตโตโต
ปีปาดาปาดาปู โอเคเรา
ว่าไงนะ
เราจะทำการออกเดินทางตามหา อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีแหละแค่หลุด
โอเคฮะตามหาเหมือง
แค่หลุดจากเซิร์ฟเวอร์นิดหน่อย
เมื่อไหร่เขาจะแก้บั๊กของเนี่ยของหายอ่ะ
วันพรุ่งนี้แก้บั๊กเสร็จ
หรืออาจจะไม่แก้เลยก็ว่าได้
ใช่
ปีบารา
สมมติของของของปลอมหายเลยเนาะคือแบบ แม่นั้นเนาะไม่พัฒนา พี่จะว่าไง
ดีฮะ
ของปลอมหายจากในเกมเลย แล้วก็ใส่
โอ้ตรงนี้บริเวณเหมาะสำหรับการสร้างบ้าน
ตรงไหน
โอ้ทุกคนครับผมเจอเพชรนี่ผมขุดลงมาแล้วมั่วๆผมเจอเลยครับทุกคนไม่ได้วางด้วย ไม่นะฮะผมเจอเพชรกี่ก้อนวะ
เจอเพชรแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเราเจอเพชร
ว้าว
งูตูดว่
โอ้
น่าจะเอาไป
า
โอ้
ขาย
ปูดว่าปูดว่า
โอ้โอ้ตกใจ
น่าจะเอาไปขายได้ราคาดี
โอ้โคตรดีใจเลยเจอเพชร
แล้วคนก็จะว่าเหมือนมึงไม่เคยเจอเห็ดเนาะ
<laughs> โอ้เยอะนะครับทุกคน
เออ
เอ้ยเรามีฟอร์จูนดีกว่าค่อยมาขุดเรามีพีเอ็ก
ใครจะมาสมัครใครจะมาสมัครเป็นทหารมั่ง
เพชร โอเคนะครับ
ว่าไงนะ
เราจะรอมีฟอร์จูนก่อนนะครับค่อยมา
สมมติ
โอ้ว้าว redstone อ่ะ
เจ๋ง
ไดเวล
เวลหนึ่ง
เวลสองเว
เวล
เวล
ลสาม
สี่
พี่เวลสี่แล้ว
เวลเจ็ด
เดี๋ยวเราซื้อขนมแล้วใส่ขนมใส่น้ำผึ้งแทนขนม
เดี๋ยวเพิ่งมาขุดเพชรเด้อปะพี่จะรอมีฟอร์จูนก่อนค่อยมาขุด
แอบขุดไปแล้ว
ถ้าป้าขุดขึ้นมาล่ะ
ช่างมัน
เอาช่างมันไปไปขุดเลย
ปะปะปะ
โคตรเกินอ่ะ
มี
ก็เกี่ยวว่าช่างมัน
เดี๋ยว ลืมไปนี่ว่าไม่มีพี่แก
<laughs> เรามีฟอร์จูนก่อนปะค่อยขุด
ปะบ้าแล้ว ขุดไปแล้ว
โคตรขุดอ่ะโคตรขุดเลยอ่ะ
มีลาพีเปล่า
เจอ bedrock แล้ว
มีลาพีเปล่า
ไม่มี โอเคครับทุกคนผมเจอ bedrock แล้วก็เจอทอง
ทองมีค่า
ถ้าเจอเอมาเล่าล่ะหาคนข้าง ใครเจอในสุดยอดเลย
สิ่งสิ่งที่หายากสุดรู้ไหมคืออะไร
เอาง่ายๆนะ เพชรยังหาง่ายกว่า emerald อีกอะ
อะไรหายง่าย
ถ่านเนาะ
พวกแร่เด้
ดิน หิน
ไม่พวกแร่เด้พวกแร่เด้
ถ่าน ถ่านไงหาตามภูเขาจบ
โอเคครับเจอเหล็กอีก
แล้วพวกเขาก็หายากนะฟ้าอย่ามาดิง
ภูเขาหาง่าย
เนาะฝั่งไอ้ปะโคตรซันต้า
อะไรนะ
โอเคฮะ
ฝ่ายปะแม่งโคตรซันต้า
อันนั้นอันนั้น
โอเคครับผมเจออีกกองหนึ่งแล้วนะครับเพชรนี่โอ้โห
นี่รัดไปกี่ชั่วโมง หาจริงหาจริงจริง
โอเคฮะ
อาปาเล่น
ตอนนี้
อาปาเล่นไม่กี่นาทีมันก็หมดแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็จะมาหาเพื่อนนะครับผมหลังจากที่เรานั้นขุดแร่มาอย่างยาวนาน ทำอะไรเพื่อนทำอะไร
ตดมาอย่างยาวนาน
นี่นี่ฐานทัพลับ
ช่วย
โอเค ดีนะที่ตอนนั้นอยู่ในน้ำเลยไม่ค่อยเป็นไร นี่
ทุกคนได้ยินเสียงนั้น
มีของด้วย
นี่บ่ฐานทัพลับหลังภูเขา
เฮ้ยอย่าเอาดาบนี่
เอ้าเดี๋ยว แมปมีวันจำกัดบ่ เสียงไอ้ไปใหญ่แม่
เออ
โอ้
ส่วนกล่องที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรเลย
เหล็ก
แค่เอาไว้เก็บของเงินไว้ เก็บหินไว้ก่อน
ไม่มีอะไรเลย อยากได้ลาพิษจังเลยปะ
ไม่มี
จำกัดบ่เอ็ง
หนูซ่อมหนูซ่อม
ทำโลกจำกัดบ่ปะ
ใช่
หนูสร้างให้
เมื่อกี้
อืม
ถึงว่าอะไรหาเพชรง่ายจังเนอะ
เดี๋ยว
หึ
เมื่อกี้ รู้ไหมทำไมดาบเราถึงกลายเป็นดาบหิน
เออไม่มีใครให้ซ่อมเลยหนูไม่สบายอะ
เราเฉลยไหม
อะไรเหรอ
รู้ไหมทำไมดาบ
อย่าดิ
ทำไมดาบเราถึงกลายร่างเป็นดาบหิน
ทำไม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้ my god ไก่
วงมีสองอันเลย
นะ
อือ อุตส่าห์เฉลย
บางสมมติชุกกออะปะกลายเป็นหนังทุกอันล่ะ
แต่ว่ายังไม่มีของชุดก่อนนะ